สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะผมอยู่กับช่องข้าวหอม Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวบ้านใหม่นะคะ เป็นบ้านที่แบบอยู่อย่างพอเพียงนะคะ ทุกคนปลูกข้าวเองนะคะ ไปเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะไป หน้าบ้านนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ข้างบ้านนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ หลังบ้านนะคะ จะแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ข้างบ้านนะคะแบบนี้แบบนี้เลยค่ะ ไปค่ะ เข้าไปในบ้านกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นประตูนะคะ เป็นประตูนะคะ เข้ามาใช่ไหมคะ ก็ พอถึงนะคะถึง เป็น มันคือที่ที่แบบเอาไว้อาบน้ำของเรานะคะ แล้วก็เล่นน้ำค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่ปลูกอ้อยด้วยนะ แล้วก็จะมีถุงดอกไม้ถังขยะนะคะ แล้วก็อ่านหนังสือค่ะ หรือสมุดนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ มีกล่องค่ะ มีตู้เย็นนะคะ ที่เราประดิษฐ์เอง แล้วก็มีน้ำชานะคะ เอาไว้ชงน้ำชา แล้วก็จะมีถังขยะค่ะ โต๊ะคราฟก็มี นะคะตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อโต๊ะกินข้าวของเรานะคะทุกคนแล้วก็ปลูกแครอทกับ กับข้าวไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราอะต้องเอามาให้น้องกระต่ายของเรานะคะทุกคนอ่า เป็นที่นั่งอาบแดดนะคะทุกคน แล้วก็เออสระน้ำของเราด้วย ไปไปดูชั้นสองกันนะคะ ทุกคน ชั้นสองนะคะก็จะเป็น เป็นเหมือนแบบที่ปลูก ต้นไม้ดอกไม้อะค่ะทุกคนเอาไว้แบบชมวิว นะคะ พอเดินเข้ามานะคะ ก็จะเจอกับเตียงของน้องเรานะคะ ทุกคน ข้างบนนะคะก็จะมีเตียงของเรานะคะ เป็นเหมือนห้องสองชั้นนะคะ แล้วก็เป็นโต๊ะเล่นเกมของน้องกับของเรานะคะทุกคน แล้วก็เป็นที่ชมวิวนะคะทุกคน โอ้โห ได้ที่นั่งนี่ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ บ้านของเรานะคะทุกคน นะคะให้กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อาจจะคลิปสั้นไปนิดนึงก็ขอโทษด้วยนะคะ หรือใครอยากที่อยากจะดูคลิปเรานะคะ ก็อย่าลืมขอมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ